ในหนังนะครับก็จะเป็น ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ เป็นผู้บ่าวไทบ้านบ้านนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ มีจิตอาสานะครับ หรือว่าเป็น ครูนะครับซอยสอนเด็กน้อยนะครับ ดูแล น้องๆนะครับ แล้วก็เยาวชนนะครับ ของไทบ้านนะครับผม
พี่อยากรู้จักความรู้สึกว่าเฮายังก้าวเข้ามาในการ แสดงหรือว่าเป็นตัวละครหนึ่งในหนังเรื่องหนังสั้นของตำบลนาชุมแสงเราเนี่ยพี่อยาก เห็นความรู้สึกนะครับ เพราะว่า ทุกมื้อนี้เยาวชนนะเริ่มที่สิลืมบ้านเกิดลืมเรื่องเก่าๆที่พ่อแม่เราสร้างไว้ พี่ก็เลยอยากถามความรู้สึกในตอนเนี้ยที่ก้าวเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างมีอย่างเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
ที่ก้าวเข้ามานะครับ อยู่ ใน ชมรม จิตอาสานะครับของรักบ้านเกิดนะครับก็รู้สึกดีนะครับ คือ หนึ่งแหละครับคือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็การแสดงนะครับก็จะเป็น แสดงแบบอีสานบ้านเฮานะครับ คือถือของเก่าฮีตเก่าของผู้เฒ่าเก่าอยู่จั่งซี้นะครับ คือ ผู้เฒ่าเก่าอยู่จั่งซี้ว่าที่ผู้เฒ่าเก่าเขาอยู่แต่ก่อนนี่เป็นตา มีความสุขนะครับ บ่คือซุมื้อนี้นะครับรถราก็หลายอยู่ในเมืองก็วุ่นวายนะครับบ่คือสมัยแต่กี้นะครับ คือจั่งตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ที่อยู่ บ้าน ชั้นเดียวจั่งซี้ครับ อยู่กับผู้เฒ่านะครับ มีความสุขครับแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ใน ชมรมนะครับก็มีคือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ บ่ต้องไปหาเล่นหาเที่ยวนะครับนำหมู่นะครับก็มีความสุขครับที่เข้ามาอยู่ในชมรมนี้นะครับ
สู้ๆให้กับพระเอกของเรานะครับ พี่ก็อยากถามความรู้สึกแล้วก็ ตอนแรกไม่ได้ถามบทบาทนะครับบทบาทที่เขาได้รับในการแสดงในหนังเรื่องนี้นะครับ เชิญครับ
จ้าก็รับบทเป็นปลายฟ้านะจ้าเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวาน เป็นนักศึกษามาจากเมืองกรุง ซึ่งสิมาทำการวิจัยใน อารยธรรมในชุมชนบ้านเฮาจ้า ก็สิได้มาพบกับหมู่สองคน ซึ่งมีความผูกพันกันแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน แล้วก็ต่อไปก็สิได้พบกับพระเอกของเฮาค่ะก็เป็นหนุ่ม หนุ่มบ้านนาแต่ว่าก็มีความดีที่สิได้มาเจอกันนะคะ ก็ สิม่วนสิฮาส่ำใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ รับชม summer project ของพวกเรานำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นนางเอกของเรา อยากให้น้องอธิบายแล้วก็ถึงความรู้สึกนี้ครับ
ค่ะก็รับบทเป็นดอกอ้อเป็นสาวบ้านนานะคะกับคู่กับนุกกี้ แล้วก็เป็นสาวที่มีความมุ่งมั่นอยากพัฒนาชุมชนเจ้าของให้เป็นที่ยอมรับสู่สายตาสู่สากล นะคะแล้วก็แต่ก็บ่มีความสามารถที่สิเฮ็ดได้ก็เลยได้เพื่อนจากชาวกรุงนะคะ มาช่วยพัฒนา ให้โอท็อปหรือว่าผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเรามีความ มาตรฐานแล้วก็ เป็นเข้าสู่สายตาสู่สากลนะคะแล้วก็ แบ่งเวลาจั่งใดเนาะค่ะก็คือ ใช้เวลาว่างที่เหลือมากับการถ่ายละคร ซึ่งเป็นเวลาที่มีความสุขแล้วก็เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ เป็นการเรียนหนังสืออีกวิชาหนึ่งซึ่งวิชานี้หาได้ยากนะคะ บ่สามารถที่สิเรียนที่ใดได้นอกจากเรียน ที่นี่ที่กองถ่ายของเรานะคะได้มิตรภาพได้ความสามัคคีแล้วก็ได้พัฒนาชีวิตเจ้าของ แล้วก็พัฒนาชุมชนนะคะ
โซ่ ครับจะเป็นนักแสดงอีกตัวหนึ่งนะครับในละครสั้นตัวโปรเจกต์นะครับต่อไปก็จะเป็นนักแสดงตัวตลกนะครับของ ทีมงานของเขานะครับเริ่มจากน้องฉิมนะครับได้รับบทบาทและการมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับโครงการแบบสถานีรักบ้านเกิดการสร้างหนังสั้นของเขาเชิญครับ
ยังไม่รู้เลยเป็นตัวอะไร หูจะมาซื้อจืมค่ะ นั่นสวยก็นางเอกก็ไม่ต้องอิจฉาดอก อุ้ยพระเอกก็แอบหลงรัก น้องน้องตัวน้อย เคยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกัน เป็นเด็กดีค่ะ สร้างความฮาให้กับกองถ่าย มองอิจฉาในความงามหรอกค่ะ เกิดจากชาติกับงามสุดฉัน
ส่วนตัวนะครับ